สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศต่อๆไปของนุ้ยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เขียนเข้ามาคุยกันเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหน อำเภอไหนเขียนมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปร่องมรสุมนะคะ พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ มีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรเลยค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรงดการเดินเรือค่ะ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ หนึ่ง พายุไซโคลนยาอาสบริเวณรัฐกันกัตตานะคะ ประเทศอินเดียค่ะ ตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วค่ะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงไปอีกนะคะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ และลพบุรีค่ะ ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงหกโมงเย็น หกจุดสาม มิลลิเมตร หกโมงถึงสามทุ่ม หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนละอองเล็กน้อยตอนเก้าโมง และก็ตอนเที่ยงถึงสองทุ่มนะคะ ฝนหนักเบาสลับกันไปค่ะ มีฝนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็น มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงสี่โมงเย็น สิบจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็ตอนบ่ายสามถึงสามทุ่มค่ะ มีฝนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ แล้วก็วันที่ สองถึงสี่ มิถุนาค่ะ ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็ตอนสองทุ่มถึงเที่ยงคืน มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึงห้าโมง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร สองทุ่มถึงเที่ยงคืน สองจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ตอนตีสามมีฝนตกยาวไปจนถึงแปดโมงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ และบ่ายสามถึงสองทุ่มนะคะ มีฝนถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะ จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองนะคะ มีฝนละอองค่ะ ตอนเที่ยง จากนั้นก็เริ่มหนักนะคะ ตอนบ่ายสองยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนตอนเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร บ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ สี่สิบห้าจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ หกโมงถึงเที่ยงคืน สิบสามจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน แปดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ คุณกิติศักดิ์คะ ฝนตกหรือไม่ตกยังไงแจ้งนุ้ยนิดนึงนะคะ ที่อำเภอลำสนธิ มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงตีสามค่ะ ฝนหนักสลับเบาค่ะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร หกโมงถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ แปดจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ คุณสำราญ ฝนข้ามเขามาตกได้ไหมคะวันนี้ ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสองถึงตีหนึ่งค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึงหกโมง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หกโมงถึงเที่ยงคืน ยี่สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม มีฝนวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีฝนตกตอน หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง หกจุดศูนย์ มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสาม สี่จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ มีฝนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เลยนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น แปดจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะคะ หกจุดสาม มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ ห้า มิถุนายนค่ะ ที่อำเภอบ้านช้างจังหวัดระยอง มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็ตอน สี่โมงเย็นถึง สี่โมงเย็นของอีกวันเลยนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนวันนี้ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ ห้า มิถุนาค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย